ชัด พี่ถามหน่อยอยู่ในสนามพี่ได้ยินฉายาเยอะแยะมากมายเลยของนักบอลนะป๊อปปี้นี่ใคร
ครับ ก็ป๊อปไงใช่ปะ
อ๋อ เห็นโค้ชเรียกเมสซี่ด้วยอะ เมสซี่คือใคร
ก็อย่างเงี้ยครับ เฟรมครับ
ไอ้เจ้าเฟม
ตัวเล็กตัวเล็กเหมาะอยู่
เออ
โอ้ โอ้พี่ เนี่ยเดี๋ยวข้อหักเดี๋ยวข้อหักไหมมาครับ
เป็นกระสอบ
เฟรมครับ
ครับ
นอนเยอะไหมแต่ละวัน วันหนึ่งนอนเยอะไหมก็พี่ว่าเฟรมดูตัวหนาขึ้นนะ
ใช่
ไหนดูซิกแพคดิ มีดูซิกแพคนี่ซิกแพคซิกแพค กินอะไรบ้างแต่ละวัน
ก็ ไม่ไม่กินอะไรมาก
ไม่เพราะเรารู้ว่าเราแบบตัวเล็กเนี่ยเรากินอะไรบ้าง มันมีอะไรพิเศษไหม
นมไหมพี่
กินนมวันหนึ่ง
น่าจะนมแหละ
กี่กล่อง
สามกล่องเช้ากลางวันเย็น
สามกล่อง เช้ากลางวันเย็น นี่เป็นคนมีระเบียบวินัยเรื่องการกินนมมากเลยนะ
วันละกล่อง
แล้วอย่างอื่นนะ
บางวันก็ไม่ตรงนะบางวันก็แบบมีผักบ้าง
มีผักบ้างแล้วนอนเยอะไหม
ก็เจออยู่สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มก็รีบนอนแล้วแล้วอย่างเวทนะ
ใช่ ก็
ฟิตเนสเกือบทุกวัน
ไม่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเยอะก็ยืดยืดเอา
ยืดยืดเอาเพราะว่าถ้าเล่นเยอะเดี๋ยวเราจะยิ่ง
ใช่ ใช่ฮะ
หนาออกข้างนะ
ใช่
แล้วทำไมคนอื่นแกล้งนะทำไมชอบแกล้ง
ไม่รู้ครับน่าจะน่าจะ น่าจะกวนกวนกวนนะ
เขาไม่เอาคืนน่ะไม่เอาคืนพี่คิงอ่ะ
โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวพี่คิงตัวใหญ่เกิน
คนละรุ่น พี่คิงเป็นยังไง บ้าเหรอ
ชอบเล่นแรง
ชอบเล่นแรง
เนี่ยเดี๋ยวข้อหักเดี๋ยวข้อหักไหมมาครับ
เป็นกระสอบ
เออ
ที่ไหนได้อะ